กลายเป็นมหากาพย์ความขัดแย้งที่ทั่วโลกจับตามองนะครับเมื่อ ทวิตเตอร์ เดินหน้าดำเนินคดีอีลอน มัสก์หลังจากมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกระบุว่าจะยกเลิกข้อตกลงเข้าซื้อกิจการมูลค่ากว่า 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่เคยประกาศไว้เมื่อช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา วันนี้ ทวิตเตอร์ ได้ยื่นฟ้องอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกเจ้าของบริษัทผลิตรถยนต์เทสลาบริษัท SpaceX และอีกหลายกิจการต่อศาลในรัฐเดลาแวร์ของสหรัฐฐานละเมิดข้อตกลงเข้าซื้อกิจการทวิตเตอร์มูลค่า 44,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1,600,000 ล้านบาท นอกจากนี้ ทวิตเตอร์ ยังขอให้ศาลเดลาแวร์สั่งให้มัสก์ควบรวมกิจการที่หุ้นละ 54 ดอลลาร์สหรัฐตามที่ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ โดยบริษัทได้ยื่นกล่าวหามัสก์ว่าละเมิดข้อตกลงในอีกหลายกรณีที่เกี่ยวข้องกับการเข้าซื้อกิจการและระบุว่ามัสก์ต้องการระงับการเข้าซื้อกิจการเพราะข้อตกลงดังกล่าวไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวเขาอีกต่อไป ก่อนหน้านี้มัสก์ได้ประกาศยกเลิกข้อตกลงเข้าซื้อกิจการเพราะว่าทวิตเตอร์ละเมิดข้อตกลงหลายประการโดยเฉพาะการไม่แสดงข้อมูลที่เพียงพอเกี่ยวกับจำนวนบัญชีผู้ใช้ปลอมและบัญชีสแปม ซึ่งทางบริษัทอ้างว่ามีไม่ถึง5% ของผู้ใช้งานทั้งหมด แต่มัสก์เชื่อว่าบัญชีเหล่านี้น่าจะคิดเป็นสัดส่วนถึงอย่างน้อย20%เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเขาได้ออกมาประกาศระงับข้อตกลงเข้าซื้อกิจการทวิตเตอร์ชั่วคราวเนื่องจากกำลังรอข้อมูลในส่วนนี้ส่งผลให้ราคาหุ้นของ ทวิตเตอร์ ปรับตัวลดลงอย่างหนัก หลังจากเขาได้ประกาศเข้าซื้อกิจการเมื่อวันที่ 25 เมษายนจนทำให้ราคาหุ้น ทวิตเตอร์ พุ่งสูงขึ้น ด้าน ทวิตเตอร์ ออกมาแสดงท่าทีตอบโต้ด้วยการประกาศจะดำเนินคดีตามกฎหมายเพื่อให้มัสก์ปฏิบัติตามข้อตกลงซึ่งในข้อตกลงเข้าซื้อกิจการก็มีการกำหนดค่าปรับในกรณีการละเมิดสัญญาเอาไว้ด้วยนะครับเป็นเงิน 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 36,000 ล้านบาทครับ คุณผู้ชมครับถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้มัสก์เสนอซื้อกิจการด้วยความหวังว่าจะพัฒนาให้ ทวิตเตอร์ เป็นพื้นที่ถกเถียงในประเด็นสำคัญเกี่ยวกับอนาคตของมนุษยชาตินะครับนอกจากนี้ก็ยังตั้งเป้าพัฒนาให้ ทวิตเตอร์ เป็นสื่อสังคมออนไลน์ที่เปิดกว้างและน่าเชื่อถือมากขึ้นกว่าเดิมหลังจากจำนวนผู้ใช้ ทวิตเตอร์ ยังไม่ค่อยเติบโตมากนักแม้ว่าจะได้รับความนิยมติดอันดับต้นๆก็ตามโดยเขาต้องการให้ผู้ใช้งานมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นหลังจากวิพากษ์วิจารณ์การกลั่นกรองเนื้อหามาโดยตลอดนอกจากนี้ก็ยังหันมาใช้วิธีการยืนยันตัวตนของผู้ใช้งานทุกคนกำจัดบัญชีปลอมให้หมดไปแล้วก็เอาชนะสแปมให้ได้ ขณะที่อัลกอริทึมของ Twitter ต้องเป็นแบบ Open Source ต่อสาธารณชนเพื่อความโปร่งใสและความน่าเชื่อถือด้วยครับ
I think just generally that I'm looking for something that's, like I said, as broadly inclusive as possible, that's as trusted as possible as a system, and I hope we are successful in that regard.
แผนการเข้าซื้อกิจการทวิตเตอร์ของมัสก์ได้ส่งแรงกระเพื่อมถึงการเมืองหลังจากทำเนียบขาวก็แสดงความกังวลในประเด็นนี้ เพราะว่าการเข้าซื้อกิจการอาจจะเป็นใบเบิกทางให้โดนัลด์ทรัมป์กลับมาใช้งานทวิตเตอร์ได้อีกครั้ง หลังจากบัญชีทวิตเตอร์ของทรัมป์ถูกระงับถาวรจากกรณีปลุกปั่นการจลาจลบุกอาคารรัฐสภาเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าทรัมป์ก็ย้ำว่าจะไม่กลับมาใช้งานทวิตเตอร์อีกแม้ว่ามัสก์จะเข้ามาปรับรูปแบบการใช้งานในอนาคต อีลอน มัสก์มีทรัพย์สินสุทธิ 268,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ หรือไม่ต่ำกว่า 9 ล้านล้านบาท เพราะฉะนั้นความพยายามในการปรับโฉมทวิตเตอร์จึงได้รับความสนใจและส่งแรงกระเพื่อมต่อผู้ใช้งานทั่วโลกด้วย สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างมัสก์กับทรัมป์ไม่ค่อยสู้ดีนักครับ หลังจากอดีตผู้นำได้วิจารณ์มัสก์ด้วยถ้อยคำรุนแรงในการปราศัยหาเสียงเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
Tell you what, Elon is not going to buy Twitter. Where did you hear that before? From me. From a fake account. <laughs> She says fake. A lot of them. Nah, he's got himself a mess. You know, he said the other day, oh, I've never voted for a Republican. I said, I didn't know that. He told me he voted for me. So he's another <laughs> artist, but he's not going to be buying it. He's not going to be buying it. Right now, I will tell you that. There's never been anything like it.
วันนี้มัสก์ ก็ระบุว่าทรัมป์ไม่ควรจะมาลงชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐในปี
No Biden, the most secure border in history,
2024 เพราะ ว่าอายุ
and he turned it into the greatest border disaster in history.
เยอะเกินกว่าที่จะ มาบริหารประเทศได้แล้ว อดีตผู้นำสหรัฐก็โต้กลับผ่าน Truth Social ว่ามัสก์ไม่ได้นึกถึงวันที่มาขอความช่วยเหลือในการพัฒนาโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่แล่นได้แค่ระยะสั้นๆรถยนต์ไร้คนขับที่เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยๆ หรือแม้กระทั่งยานอวกาศที่ไร้จุดหมายปลายทาง นอกจากนี้ก็ยังอ้างว่ามาร์คมีท่าทีพินอบพิเทาถึงขั้นยอมทำทุกอย่าง และหากเขาสั่งให้คุกเข่าและอ้อนวอน มาร์คก็คงไม่รีรอที่จะทำ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่ามาร์คได้แนะนำให้ทรัมป์วางมือทางการเมืองเพื่อเปิดทางให้กับรอนเดซานติสผู้ว่าการรัฐฟลอริดา
Also not going to teach that virtues
โดยเดซานติสกำลังมาแรงแล้วก็ได้รับการ
such as merit, excellence, hard work, fairness,
สนับสนุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนมีแนวโน้มเป็น
neutrality, objectivity, and colorblindness are somehow racist or sexist.
ตัวแทนพรรครีพับลิกัน ในการเลือกตั้งปี 2024 ครับ
They are not. Everybody can succeed. Everybody works hard.